ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแรงต่อเนื่อง คว้าชัยเกมพรีเมียร์ลีกติดต่อกันเป็นนัดที่ สาม หลังเปิดบ้านพิชิตไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สี่ต่อสอง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งก็มีหลายคนที่ทำผลงานได้ดี และนี่คือผลสอบของลูกทีมรูเบน อโมริม แต่ละคนในแมตช์นี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริง เซนเนอร์ ลัมเมนส์ หกจุดห้า คะแนน เล่นด้วยความมั่นใจ มีเซฟให้เห็น แต่เสีย สอง ประตู โดยเฉพาะลูกสองที่ขยับผิดทาง เลนี่โยโร หกจุดห้า คะแนน ได้รับโอกาสสตาร์ตตัวจริง โดยรวมใช้ได้ ครึ่งแรกไม่ค่อยนิ่ง มีจังหวะหลุดให้เห็น แต่ครึ่งหลังดีขึ้น มาไตส์เดลิก เจ็ดจุดห้า คะแนน แข็งแกร่งยืนตำแหน่งดี ช่วยเคลียร์บอลจากพื้นที่อันตรายมากสุดในทีม หก ครั้ง ลุคชอ เจ็ดจุดห้า คะแนน ทำหน้าที่พื้นฐานได้ดี แสดงให้เห็นถึงความตื่นตัว ช่วยซ้อนเพื่อนร่วมทีม คอยแก้สถานการณ์ยากๆให้ทีมได้หลายครั้ง และเป็นคนผ่านบอลให้คาเซมิโร่ทำประตู สองต่อศูนย์ ด้วย อามัด ดิยาโล เจ็ด คะแนน มีความอันตรายเวลาเติมเกมรุก การเล่นดูเป็นธรรมชาติในตำแหน่งวิงแบ็กขวา คาเซมิโร่ แปด คะแนน ทำได้เยี่ยมกับจังหวะผ่านบอลให้คุนย่าทำประตู หนึ่งต่อศูนย์ ก่อนเป็นคนทำประตูเอง ที่ยิงฉลับเป็นลูก สองต่อศูนย์ นอกจากนี้ยังมีการแท็กเกิลที่แข็งแกร่ง ถือเป็นเกมที่น่าประทับใจสำหรับเจ้าตัว